เอาละครับกระที่ผมมาพบกับผมกระนิจายตาปบขัดรอกพระสวรรค์นะผม วันนี้เป็นตอนที่ 2225 ถึงตอนที่ 2226 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ ในขณะที่เย่เทียนได้ทำการต้านทานพลังกาจากภูเขาลึกลับด้วยพลังเต่าต้นกำเนิดเฮียนาของเขาบรรพบุรุษดำบางขั้นใจถึงขั้นทุกคนต่างก็จ้องมองไปที่เขาด้วยความรู้สึกประหลาดใจและพวกเขาทั้งหมดนั้นถึงกับต้องตกตะลึงเต่าเจ้ากำเนิดในขอบเขตขีดจำกัดพวกเขาทุกคนคิดว่านี่มันน่าเหลือเชื่อมากเกินไปแม้ว่าบรรพบุรุษดำบางขั้นใจถึงขั้นของกำลังดักทั้งห้าแต่รับการนำเพาะเป็นอย่างดีและยังมีทรัพยากรและสมบัติมากมายที่สามารถนำมาใช้ในการศึกษาเต่าเจ้ากำเนิดได้เพื่อที่จะทำการศึกษาเต่าเจ้ากำเนิดให้ไปสู่ขอบเขตขั้นกลางขอบเขตขั้นสูงในขอบเขตบรรพบุรุษบังขั้นที่7มันถือว่าเป็นเรื่องง่ายไปอย่างมากและถ้าหากคุณทำการศึกษามันเป็นเวลานานหลายปีคุณก็จะสามารถยกระดับความเข้าใจของเต่าเจ้ากำเนิดไปสู่ขอบเขตความสมบูรณ์แบบได้เช่นกันแต่อย่างไรก็ตามการศึกษาเต่าเจ้ากำเนิดไปถึงขอบเขตความสมบูรณ์แบบในขอบเขตบรรพบุรุษบังขั้น7นั้นมันใช้เวลานานมากเกินไปซึ่งมันไม่คุ้มค่าแม้แต่นิดเพราะท้ายที่สุดแล้วการยกระดับขอบเขตเต่าเจ้ากำเนิดในขอบเขตบรรพบุรุษบังขั้น7ถึงขั้นนั้นมันไม่คุ้มค่าแม้แต่น้อยการยกระดับไปสู่ขอบเขตความสมบูรณ์แบบหลังจากที่เข้าสู่ขอบเขตบรรพบุรุษบังขั้นที่7นั้นเป็นเรื่องง่ายไม่ยิ่งกว่าสำหรับเขาแล้วภายในขอบเขตบรรพบุรุษบังขั้น7ถึงขั้นมันเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อทำการยกระดับพลังชีวิตใครเล่าจะยอมเสียเวลาหลายปีเพื่อทำการยกระดับขอบเขตเต่าเจ้ากำเนิดและยิ่งไปกว่านั้นไม่ว่าพวกเขาจะทำการศึกษามาแค่ไหนพวกเขาก็ไม่สามารถยกระดับเต่าเจ้ากำเนิดให้ไปถึงขอบเขตขีดจำกัดได้ในบรรดากำลังดักทั้งห้ามีตัวตนเพียงไม่กี่ตัวตนเท่านั้นที่สามารถยกระดับเต่าเจ้ากำเนิดให้ไปถึงขอบเขตขีดจำกัดในขอบเขตบรรพบุรุษบังขั้นเจ็ดกึ่งขั้นและพวกเขาทั้งหมดต่างก็เป็นบรรพบุรุษบังขั้นที่8ที่ทำการกลับชาติมาเกิดใหม่แต่อย่างไรก็ตามการที่บรรพบุรุษบังขั้น8จะกลับชาติมาเกิดใหม่นั้นมันเป็นเรื่องยากมากเกินไปเว้นแต่ว่าบรรพบุรุษบังขั้น9จะทำการมอบสมบัติแห่งการกลับชาติมาเกิดให้กับพวกเขามันถึงจะมีความเป็นไปได้คนผู้นี้เป็นบรรพบุรุษเต่าของหอคอยเก้าชั้นอาจจะเป็นบรรพบุรุษเต่าที่ทำการกลับชาติมาเกิดใหม่หรือไม่ไม่เช่นนั้นมันจะเป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะสามารถศึกษาเต่าเจ้ากำเนิดไปถึงขอบเขตขีดจำกัดในขอบเขตบรรพบุรุษบังขั้นเจ็ดกึ่งขันตาบรรพบุรุษบังขั้นเจ็ดกึ่งขั้นจากภูเขา10เต่า ได้กล่าวขึ้นมาด้วยความสงสัยไม่จำเป็นจะต้องเป็นบรรพบุรุษเต่าที่กลับชาติมาเกิดใหม่บรรพบุรุษเต่าที่กลับชาติมาเกิดใหม่นั้นอาจจะมีข้อได้เปรียบเป็นอย่างมากในการศึกษาเต่าต้นกำเนิดแต่พวกเขานั้นไม่มีข้อได้เปรียบมากนักภายในขอบเขตแห่งชีวิตแต่พวกเขานั้นจะเสียเปรียบมากอีกด้วยมันเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะสามารถยกระดับพลังชีวิตขึ้นมาได้ระดับพลังชีวิตของคนคนนี้ใกล้กับขอบเขต 9.9 มากแล้วและอาจจะมีความหวังที่จะเข้าสู่ขอบเขต 9.9 จริงๆก็ได้ว่ากันว่าบรรพบุรุษเต่าที่กลับชาติมาเกิดใหม่ไม่สามารถเพิ่มระดับพลังชีวิตของตัวเองให้ไปถึงขอบเขต 9.9 ได้เว้นแต่ว่าเขานั้นจะทำการละทิ้งทุกสรรพสิ่งภายในชีวิตก่อนหน้านี้ของพวกเขาอย่างสมบูรณ์รวมถึงความทรงจำของพวกเขาด้วยเช่นกันพวกเขาถึงจะมีความหวังที่จะสามารถกำจัดกฎเกณฑ์ดังกล่าวออกไปได้แต่ถ้าหากพวกเขาทำการละทิ้งแม้แต่ความทรงจำของพวกเขาไปพวกเขาก็อาจจะไม่สามารถเติบโตขึ้นมาได้บางทีพวกเขาอาจจะตกตายในตอนที่ยังอ่อนแออยู่หรือพวกเขาอาจจะไม่สามารถกลายเป็นผู้ฝึกตนได้ด้วยซ้ำใช่แล้วภายในปัจจุบันบรรพบุรุษเต่าที่ทำการละทิ้งทุกสรรพสิ่งในชีวิตก่อนหน้านี้มันแทบไม่มีใครสามารถเติบโตกลายเป็นผู้ใหญ่ได้เลยภายในส่วนลึกของภูเขาบรรพบุรุษเต่าขันกาต่างก็สังเกตเห็นเย่เทียนบรรพบุรุษเต่าดาศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นพุทธบังคับเด็กขึงข้าของหอคอยเก้าชั้นของเจ้าใช่หรือไม่ภายในขอบเขตเช่นนี้เต่าต้นกำเนิดขันเก้าของเขาเขาก็สามารถทำการศึกษาและยกระดับมันไปถึงขอบเขตระดับเข็มกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่มันชั่วร้ายไปอย่างมากหรือว่าเขาอาจจะเป็นบุรุษเต่าที่กลับชาติมาเกิดใหม่ข้าเองก็ไม่รู้แต่ความเป็นไปได้ที่จะเป็นบุตรเต่าที่กลับชาติมาเกิดใหม่นั้นไม่ได้มีสูงมากนักข้านั้นมีความสามารถที่จะสามารถทำได้ถึงร่องรอยของออร่าสมบัติแห่งการกลับชาติมาเกิดแต่ข้านั้นไม่เคยเห็นร่องรอยออร่าของสมบัติแห่งการกลับชาติมาเกิดใหม่บนร่างกายของเขาเลยเว้นแต่ว่าเขาจะเป็นบุตรเต่าคันกาภายในชีวิตก่อนหน้านี้ของเขาซึ่งมันจะสามารถปิดกั้นการรับรู้ของข้าได้แต่การที่เป็นขอบเขตพระพุทธบังคันติกามันไม่มีทางที่เขาจะทำการกลับชาติมาเกิดใหม่และมันก็มีสมบัติแห่งการกลับชาติมาเกิดใหม่เช่นนั้นดูใช่แล้วดูเหมือนว่าหอคอยเก้าชั้นของเจ้าจะโชคดีไปอย่างมากเจ้าต่อในผู้ดีมีความหวังที่จะยกระดับพลังชีวิตไปถึงขอบเขต 9.9 ได้จริงๆมันมีเพียงแค่ความหวังเท่านั้นและถึงแม้ว่าเขาจะไปถึงขอบเขตพลังชีวิต 9.9 เขาก็อาจจะไม่สามารถเติบโตขึ้นได้ภายในอนาคตบรรพบุรุษกำลังคันเก้าเหล่านี้ได้ทำการพูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่งหลังจากนั้นก็หยุดทำความสนใจเย่เทียแต่แน่นอนเย่เทียที่เข้าสู่รายชื่อบุคคลสำคัญของกองทั้งสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้ว่าพระพุทธบังคันเก้าเหล่านี้จะไม่ทำการจัดการกับเขาแต่กองชั้นนำที่มีความสัมพันธ์ขัดแย้ง กับหอคอยเก้าชั้นอาจจะส่งผู้ใดมาสักคนเพื่อทำการลอบสังหารเขาภายในสักวันหนึ่งเย่เทียนเองก็รู้ตัวดีว่าในขณะนี้ที่เขาทำการเปิดเผยเต่าเจ้ากำเนิดในขอบเขตขีดจำกัดมันนั้นคงจะทำการดึงดูดความสนใจได้เป็นอย่างมากและเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปที่เขาจะสามารถเก็บตัวเงียบเอาไว้แต่อย่างไรก็ตามเขานั้นพยายามเป็นอย่างมากที่จะเพิ่มระดับพลังชีวิตของเขาให้ไปถึงขอบเขต 9.9 ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะทำการเปิดเผยมันและเมื่อเวลาผ่านไปบรรพบุรุษระดับขั้นเจ็ดกึ่งขั้นที่มีขอบเขตเต๋าเจ้ากำเนิดที่อ่อนแอบางคนรู้สึกว่าพวกเขานั้นเริ่มที่จะได้รับผลกระทบพวกเขาจึงเลือกออกจากที่แห่งนี้โดยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกัดฟันเอาไว้ถ้าหากพวกเขายังคงอยู่ในที่แห่งนี้ต่อไปรากฐานการเพาะของพวกเขาอาจจะได้รับผลกระทบและบางทีบรรพบุรุษบางขั้นเก้าเหล่านั้นอาจจะไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้ในการซ่อมแซมปริศนาอันตรายที่ซ่อนเร้นที่อยู่ในร่างกายของพวกเขาและแน่นอนว่ายังมีบรรพบุรุษบางขั้นที่8และขั้น9ที่ไม่สามารถทนทานต่อพลังงานจากภูเขาพวกเขาจะได้เดินทางออกมาจากด้านในเพราะอย่างไรก็ตามตำแหน่งที่พวกเขาอยู่นั้นลึกไปอย่างมากและผลกระทบที่ได้รับนั้นก็มีมากกว่าและในเวลานี้เย่เทียนนั้นได้ไม่รับผลกระทบใดๆเขายังคงรู้สึกผ่อนคลายไปอย่างมากแต่เห็นได้ชัดว่าเขาสามารถอยู่ในที่แห่งนี้ได้เป็นเวลานานไปอย่างมากนอกจากนี้เย่เทียนรู้สึกว่าแต่ละพลังชีวิตของเขานั้นกำลังเพิ่มขึ้นมากแต่มันจะไม่สามารถไปถึงขอบเขต 9.9 เพราะถ้าหากระดับพลังชีวิตของเขาไปถึงขอบเขต 9.9 เขาจะรู้สึกได้เองเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นผลลัพธ์ของมันนั้นน้อยลงเรื่อยๆมันจะเป็นการดีกว่าถ้าหากเราเดินทางเข้าลึกไปสักนิดหนึ่งเรานั้นมีเต่าต้นกำเนิดในขอบเขตระดับเกมกัดอยู่มันน่าจะสามารถต้านทานได้ดังนั้นเย่เทียนจึงเลือกที่ก้าวต่อไปข้างหน้าเมื่อรู้สึกว่าตำแหน่งนั้นเหมาะสมเขานั้นก็ทำการหยุดเอฟเฟกต์ในการบ่มเพาะภายในที่แห่งนี้ดีกว่าบริเวณรอบนอกไปอย่างมากแต่เขานั้นรู้ดีมากว่าเขาจะไม่สามารถอยู่ในที่นี้ได้เป็นเวลานานและแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปอีกครั้งหนึ่งเย่เทียนได้ใช้พลังลึกลับจากภูเขาดังกล่าวในการเพิ่มระดับพลังชีวิตของเขาได้เป็นอย่างมากแต่เขาก็รู้สึกว่าร่างกายของเขาไม่สามารถทนทานได้ต่อไปและในเวลานั้นเขาก็ได้เห็นพระพุทธบังคันธิกาเดินทางออกมาจากส่วนลึกที่สุดของภูเขาซึ่งมีมากกว่าหนึ่งคนจากนั้นกลุ่มพระพุทธบังคันธิกาก็ได้ปรากฏตัวออกมาดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างที่ร้ายแรงเกิดขึ้นและโดยไม่คาดคิดเย่เทียนก็ถูกมือขนาดใหญ่ทำการจับตัวไป และนำเขาออกจากภูเขาแห่งนี้ในทันทีและวินาทีถัดมาภูเขาลึกลับลูกนี้ก็ได้ถูกเปิดผนึกเอาไว้พวกเราจะทำการเปิดผนึกภูเขานี้แล้วโอกาสในครั้งนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วพวกเจ้าไม่สามารถอยู่ต่อได้ไม่อย่างนั้นพวกเจ้าทั้งหมดจะตกตายหนึ่งในบุตรบังคดิกาได้ทำการเปิดเผยขึ้นว่าบรรพบุรุษต่อที่เดินทางมาในที่แห่งนี้ล้วนแต่เป็นร่างกายที่แท้จริงของตัวเองพอร่างอวตารที่รับการขัดเกลานานมันไม่สามารถที่จะปรับปรุงระดับพลังชีวิตได้ดังนั้นเมื่อไรก็ตามที่พวกเขาตกตายมันจะเป็นการตกตายที่แท้จริงเย่เทียนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในส่วนลึกของภูเขาแต่แน่นอนว่ามันคงจะไม่ใช่เรื่องดีดังนั้นเขาจะมาทำการสอบถามเมื่อกันไปไม่นานจากนั้นเย่เทียนก็เดินทางกลับมาจังภูเขาขนาดกลางกูส่วนบรรพบุรุษเต่าแห่งจุดจบระดับพลังชีวิตของเจ้าเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่กันบรรพบุรุษเต่าดาบศักดิ์สิทธิ์ได้กล่าวถามด้วยความคาดหวังท่านผู้นำข้าจะไม่ได้ทำการทดสอบเลยดังนั้นจึงไม่แน่ใจเย่เทียนได้ทำการตอบกลับทันใดนั้นบรรพบุรุษเต่าดาบศักดิ์สิทธิ์ก็ได้พาเย่เทียนไปทำการทดสอบระดับพลังชีวิตด้วยตัวเองหลังจากนั้นสักพักหนึ่งระดับพลังชีวิตก็ได้ปรากฏออกมาขอบเขต 9.8 ในขณะนี้เย่เทียนอยู่ห่างไกลจากขอบเขต 9.9 เพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้นขอบเขต 9.8 ถึงนั้นเถิดบรรพบุรุษตาศักดิ์สิทธิ์ถึงกับสูดหายใจเข้าลึกๆและรู้สึกตกใจไปอย่างมากแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าขอบเขต 9.8 ของเย่เทียนห่างจากขอบเขต 9.9 เพียงใดแต่ก็มีความเป็นไปได้สูงไปอย่างมากที่มันเพิ่งจะถึงขอบเขต 9.8 หรืออาจจะมากกว่าขอบเขต 9.8 ทั่วไปและอาจจะใกล้เคียงกับขอบเขต 9.9 ไปอย่างมากแต่แม้ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามเย่เทียนก็มีความหวังไปอย่างยิ่งที่จะเพิ่มระดับพลังชีวิตของเขาให้ไปถึงขอบเขต 9.9 ขอบเขต 9.8 อย่างนั้นเถิดเย่เทียนพอใจกับผลงานชิ้นนี้ไปอย่างมากเช่นกันเขานั้นรู้ตัวเองว่ายังไม่ไปถึงขอบเขต 9.9 ดังนั้นเขาจึงตั้งเป้าเอาไว้ว่ามันจะถึงขอบเขต 9.8 ตราบใดที่เขาได้ไปไกลมากกว่านั้นเขาอาจจะสามารถเพิ่มระดับพลังชีวิตให้ไปถึงระดับเทียมกับภายในปัจจุบันได้และในอนาคตเขาอาจจะสามารถทำลายขอบเขต 99 ก็ไปสู่ขอบเขตที่สูงกว่า100ตาและในไม่ช้าเขาที่ว่าจะดับพลังชีวิตของเย่เทียนได้ไปถึงขอบเขต 9.8 ก็ได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งหอคอยระดับสูงของหอคอยเก้าชั้นหลังจากนั้นสักพักหนึ่งมันก็ได้มีคำสั่งลงมาหอคอยเก้าชั้นได้สั่งเย่เทียนเดินทางเข้าไปยังหอคอยสวรรค์ชีวิตตองคำตาซึ่งเป็นหนึ่งในหอคอยรักหอคอยเก้าชั้นมันมีโอกาสดีๆมากมายสำหรับเขาซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะสามารถเพิ่มระดับพลังชีวิตของตัวเองไปถึงขอบเขต 9.9 ได้หรือไม่ในไม่ช้าเย่เทียนก็เดินทางมาถึงหอคอยสวรรค์ชีวิตแห่งความตาผ่านทางประตูมิติของหอคอยขั้นกลางกูส่วนในที่นี้เย่เทียนได้พบกับพระบุตรคนหนึ่งของหอคอยสวรรค์ชีวิตและความตา บรรพบุรุษเตารัวฮั่นบรรพบุรุษเตารัวฮั่นเป็นหนึ่งในบุตรบังคดีกาของหอคอยเก้าชั้นและรากฐานการเพาะของเขานั้นก็ไปถึงขอบเขตระดับสูงของบรรพบุรุษบังคันเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เดินทางมาในที่แห่งนี้เย่เทียนก็รู้ว่าโอกาสในครั้งนี้คืออะไรบรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเจ้าจะสามารถเข้าสู่อาณาจักรของหอคอยเก้าชั้นตาแต่หากเจ้าต้องการยกระดับพลังชีวิตให้ไปถึงขอบเขต 9.9 เจ้าไม่สามารถทำได้ด้วยพลังงานจากภายนอกเพียงแค่อย่างเดียวแต่เจ้าจะรู้เมื่อเจ้าเดินทางไปถึงอาณาจักรเก้าชั้นบรรพบุรุษเตาโรหันได้กล่าวขึ้นว่าเย่เทียนรู้สึกสับสนเล็กน้อยแต่เขาก็ยังเดินทางเข้าสู่อาณาจักรเก้าชั้นในตอนแรกเย่เทียนไม่รู้ว่าอาณาจักรเก้าชั้นนั้นคืออะไรแต่เขาก็รู้หลังจากที่เดินทางเข้าไปแล้วนี่มันเป็นโลกส่วนตัวที่ปิดกั้นการรับรู้จากโลกภายนอกทั้งหมดเย่เทียนพบว่าการรับรู้ของเขาและร่างคารักเรือนนานเรือนรางไปอย่างมากและต้องใช้เวลานานในการเชื่อมต่อและในที่แห่งนี้เย่เทียนก็ได้เห็นบุตรบังขั้นเจ็ดครึ่งขั้นจำนวน13คนอีกด้วยในหมู่ของพวกเขามีบรรพบุรุษบังขั้นเจ็ดครึ่งขั้นอยู่ทั้งหมด2คนที่เคยทำการแข่งขันในการแย่งชิงโลหิตที่แท้จริงของยักษ์เจ้าเหี่ยวทมิฬบรรพบุรุษเตาชวนฉินและบรรพบุรุษเตาจินชวนก่อนหน้านี้เย่เทียนได้เห็นทั้งสองภายในภูเขาลึกลับเช่นกันและในตอนนี้ดูเหมือนว่าระดับพลังชีวิตของทั้งสองจะมาถึงขอบเขต 9.8 แล้วหลังจากนั้นเย่เทียนก็ทำการพูดคุยกับบรรพบุรุษบังขั้นเจ็ดครึ่งขั้นเหล่านี้และตอนนั้นเองเขาก็รู้ว่าบรรพบุรุษเตาชวนชิงและบรรพบุรุษเตาจินชวนเพิ่งจะเพิ่มระดับพลังชีวิตของพวกเขาขึ้นมาเป็นขอบเขต 9.8 และเข้ามาภายในที่นี้เร็วกว่าเย่เทียนเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามความเข้าใจของพวกเขาเกี่ยวกับอาณาจักรเก้าชั้นนั้นก็ห่างไกลกว่าเย่เทียนไปอย่างมากเพราะท้ายที่สุดแล้วผู้อาวุโสของพวกเขาก็เป็นบุตรบังคดีกาบรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบอาณาจักรเก้าชั้นนั้นแท้จริงแล้วมันเป็นคุกที่คุมขังโบราณวัตถุเดิมพันชนิดพิเศษบรรพบุรุษเตาชวนชิงได้กล่าวแนะนำโบราณวัตถุเดิมพันพิเศษเหล่านี้ต่างก็อยู่ในขอบเขตบรรพบุรุษบังขั้นเจ็ดครึ่งขั้นแต่พวกมันมีรากแห่งชีวิตและมีระดับพลังชีวิตที่เทียบได้กับขอบเขตผู้ตนในขอบเขต 9.9 อย่างพวกเราอาจจะกล่าวได้ว่าโบราณวัตถุเดิมพันเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดภายในปัจจุบันผู้ตนที่ต้องการยกระดับพลังชีวิตของตนให้ไปถึงขอบเขต 9.9 นั้นไม่อาจจะสามารถพึ่งพาสิ่งภายนอกได้ไม่เช่นนั้นถ้าหากมันสามารถทำการบ่มเพาะบรรพบุรุษบังขั้นเจ็ดครึ่งขั้นให้มีขอบเขตพลังชีวิตไปถึงขอบเขต 9.9 ได้พวกเขาก็คงจะมอบสมบัติจำนวนไปต้นให้แก่พวกเราเพื่อที่จะสามารถเพิ่มระดับพลังชีวิตได้อย่างรวดเร็วถ้าหากอ้างอิงมาจากภูมิหลังของหอคอยเก้าชั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วจนถึงขนาดนี้พวกเขาก็ยังไม่สามารถทำได้แล้วเราจะสามารถยกระดับพลังชีวิตให้ไปถึงขอบเขต 9.9 ได้อย่างไร เย่เทียนกล่าวถามด้วยความสงสัยบรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบเจ้าตามข้ามาบรรพบุรุษเตาชวนชินได้พาเย่เทียนไปยังสถานที่แห่งหนึ่งภายในจากเก้าชั้นซึ่งมันมีการเปิดผนึกโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์พิเศษที่มีลักษณะเหมือนกับงูและปลดปล่อยสายฟ้าสีม่วงไปทั่วร่างกายของมันนี่เป็นโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับงูชนิดหนึ่งและระดับพลังชีวิตของมันถ้าหากเทียบได้กับขอบเขตโบราณบรรพ์ขั้นเจ็ดถึงขั้นก็อยู่ในขอบเขต 9.9 และใกล้ๆตรงนี้ก็มีอนุสาวรีย์ฮินดูบรรพบุรุษเต่าแห่งจุดจบผ่านศิลาหินแผ่นนี้เจ้าสามารถใช้จิตมองของเจ้าเพื่อเข้าสู่ร่างกายของโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์นี้และทำการศึกษาออร่าแห่งชีวิตของมันได้และยังมีมรดกตกทอดซึ่งแนะนำความลับในการเพิ่มระดับแห่งชีวิตให้ไปถึงขอบเขต 9.9 อีกด้วยแต่เมื่อทำการยอมรับมรดกแล้วเจ้าจะไม่สามารถพูดถึงมันและไม่มีทางที่จะส่งต่อได้อีกด้วยแต่ทางข้าที่ไม่สามารถแนะนำให้กับเจ้าได้บรรพบุรุษเตาชวนชินได้กล่าวออกมาเย่เทียนเข้าใจและเดินทางเข้าสู่ศิลาหินในทันทีซึ่งมันทำให้เขาเข้าใจอย่างรวดเร็วการที่จะไปถึงขอบเขตพลังชีวิต 9.8 นั้นมันถือว่าเป็นขีดจำกัดของเราผู้ตนแรงมันจำเป็นที่ต้องทำลายขีดจำกัดเพื่อบรรลุระดับพลังชีวิต 9.9 การยกระดับพลังชีวิตให้ไปถึงขอบเขต 9.9 วิธีที่ง่ายที่สุดภายในปัจจุบันก็คือการศึกษาออร่าของโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์เหล่านี้เพื่อสร้างที่รับขึ้นมาและใช้ที่รับเหล่านี้ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองจากการข้ามขีดจำกัดเย่เทียนได้ทำการพูดกับตัวเองและที่รับเหล่านี้จะต้องเหมาะสมสำหรับตัวเองเท่านั้นมันไม่สามารถเหมาะสมสำหรับผู้อื่นได้เพราะบรรพบุรุษบางขั้นเจ็ดครึ่งขั้นที่มีระดับพลังชีวิต 9.8 นั้นพวกเขาทุกคนจะถูกเลือกเข้าสู่ดินแดนแห่งนี้เพื่อทำการศึกษาโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์เหล่านี้ที่มีขอบเขตพลังชีวิตเท่ากับขอบเขต 9.9 และในช่วงเวลาแห่งการศึกษาเหล่านี้หอคอยเจ้าชั้นจะทำการจัดเตรียมทรัพยากรต่างๆมากมายเพื่อช่วยในการศึกษาและทุกๆ 2-3 ปีจะมีการมอบโลหิตเต๋าที่แท้จริงให้ดูโลหิตที่ถูกเรียกว่าโลหิตเต๋าที่แท้จริงนั้นมันคือโลหิตของบรรพบุรุษเต๋าที่เคยเพิ่มขอบเขตพลังชีวิตของตัวเองให้ไปถึงขอบเขต 9.9 ในขอบเขตบรรพบุรุษบางขั้นเจ็ดครึ่งขั้นและมันก็มาจากโลหิตเต๋าที่แท้จริงเพียงแค่หนึ่งเดียวของร่างกายของเขาและจากโลหิตเต๋าที่แท้จริงนี้คุณจะสามารถทำเข้าใจระดับพลังชีวิต 9.9 ได้บ้างแต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นมันก็ยังเป็นเรื่องยากอย่างน่าเหลือเชื่อที่จะทำการสร้างเทคนิคในการยกระดับพลังชีวิตให้ไปถึงขอบเขต 9.9 ได้ ยกตัวอย่างเช่นบรรพบุรุษจำบังขั้นเจ็ดกึ่งขั้นของหอคอยเก้าชั้นเช่นบรรพบุรุษเตาชนชิงเขาอยู่ในขอบเขต 9.8 มาเป็นเวลานานมากกว่า 30,000 ล้านล้านลูกเดดัมปันแต่ยังคงไม่มีความหวังแม้ว่าจะผ่านไป 900,000 ลูกล้านล้านเดดัมปันมันก็ยังไม่มีความก้าวหน้าใดๆบางทีอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเขาอาจจะทำการยอมแพ้และออกจากอาณาจักรเก้าชั้นเมื่อคุณออกมาจากอาณาจักรเก้าชั้นมันจะถือว่าคุณนั้นทำการยอมแพ้และจะไม่มีสิทธิ์เดินทางเข้ามาในที่นี้อีกต่อไปในไม่ช้าเย่เทียนก็มองดูโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์ทั้งหมดที่อยู่ในอาณาจักรเก้าชั้นมันมีโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์ทั้งหมด16ชิ้นซึ่งแต่ละชิ้นนั้นมีความแตกต่างกันออกไปพวกมันแต่ละชิ้นต่างได้รับกระดูกป้องจากบรรพบุรุษจำบังคันกาโดยวิธีการต้องห้ามที่มีความแตกต่างกันออกไปเพื่อทำการกักขังโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์เหล่านี้โบราณวัตถุดึกดำบรรพ์เหล่านี้ไม่อาจจะสามารถหลบหนีออกไปได้ก่อนอื่นเย่เทียนจะต้องอาศัยความเข้าใจของตัวเองเพื่อทำการศึกษามันเป็นระยะเวลาหนึ่งจากนั้นค่อยทำการสื่อสารกับบุตรนำบังขั้นเจ็ดถึงขั้นคนอื่นและบางทีอาจจะมีบุตรนำบังขั้นกามาทำการสั่งสอนอีกดูแต่อย่างไรก็ตามเขานั้นกลับยังไม่พบอะไรนี่มันยากไปอย่างมากเย่เทียนได้คิดกับตัวเองหากไม่ทำการพึ่งพาวิธีอื่นแม้ว่าจะทำการศึกษาด้วยเวลาที่ยาวนานอันไร้ขีดจำกัดมันก็ยังยากที่สร้างที่รับดังกล่าวขึ้นมาได้ไม่น่าไปเจอเลยที่บรรพบุรุษบางขั้นเจ็ดถึงขั้นคนอื่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกลับมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถยกระดับพลังชีวิตไปถึงขอบเขต 9.9 ภายในหอคอยเก้าชั้นนี่มันยากเกินไปจริงๆดังนั้นเขาจึงเตรียมพร้อมที่จะทำการเคลื่อนไหวตามแผนการอื่นซึ่งก็คือการคัดลอกโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์เหล่านี้แต่แน่นอนว่าการคัดลอกโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์นั้นเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากจนเขาไม่กล้าที่จะทำแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าทำไมเขาจึงได้สึกหวาดกลัวเช่นนั้นเขาได้รู้มาจากหอคอยเก้าชั้นว่าโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์ทั้งหมดต่างก็ถูกควบคุมโดยสถานที่แห่งเดียวสถานที่แห่งนั้นได้ถูกเรียกว่าทะเลโบราณดึกดำบรรพ์สิ่งมีชีวิตน่าสะพรึงกลัวของทะเลโบราณดึกดำบรรพ์จะทำการควบคุมโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์ทั้งหมดและการสังหารโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์นั้นจะไม่ดึงดูดความสนใจของสิ่งมีชีวิตน่าสะพรึงกลัวเหล่านั้นแต่ถ้าหากคุณพยายามที่จะทดลองและศึกษาโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์เหล่านี้มันจะดึงดูดความสนใจของสิ่งมีชีวิตน่าสะพรึงกลัวเหล่านั้นยกตัวอย่างเช่นการกักขังโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์และอนุสาวรีย์ศักดิ์สิทธิ์จะทำให้สิ่งมีชีวิตน่าสะพรึงกลัวเหล่านั้นรู้สึกโกรธจึงไม่มีบุตรบังขั้นแปดคนใดที่คิดจะต่อต้านสิ่งมีชีวิตน่าสะพรึงกลัวเหล่านั้นและไม่ทันที่จะจับกุมพวกมันได้สำเร็จสิ่งเดียวกันนี้ถือเป็นความจริงสำหรับโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์ภายในจากเก้าชั้นเช่นกันอาณาจักรเก้าชั้นได้ทำการปกปิดพวกมันเอาไปเพื่อไม่ให้สัมผัสได้ถึงการดำรงอยู่ที่น่าสะพรึงกลัวที่ในทะเลโบราณดึกดำบรรพ์เหล่านั้นที่แห่งนี้จะมีความปลอดภัยไปอย่างมาก ถ้าหากเราต้องการขัดลอกโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์เหล่านี้เราจะต้องทำการปิดกั้นการรับรู้การมีอยู่ของสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวภายในโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์ไม่เช่นนั้นถ้าหากเราพยายามที่จะความนั้นมันขึ้นมามันจะดึงดูดความสนใจของพวกเขาอย่างแน่นอนแม้ว่าเราจะทำสำเร็จเย่เทียนได้คิดกับตัวเองหลังจากที่ทำการสืบหาข้อมูลหอคอยเก้าชั้นก็มีสมบัติล้ำค่าที่สามารถปิดกั้นโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์จากสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านั้นซึ่งเขาสามารถแลกเปลี่ยนมันได้ด้วยคะแนนเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ฆาตกรรมนั้นเกิดอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวยังครับของครับ